นวัตกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวกับผู้คนมากขึ้น หลายธุรกิจเริ่มปรับตัวมาใช้นวัตกรรมในการบริหารจัดการระบบงานขององค์กร อย่างเช่นบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือ GPSC แกนนำนวัตกรรมธุรกิจไฟฟ้าและพลังงานอัจฉริยะกลุ่มปตท.ผู้ผลิตไฟฟ้าชั้นนำด้านนวัตกรรมและความยั่งยืนในระดับสากล ได้สร้างศูนย์ควบคุมและสั่งการอัจฉริยะ หรือ Control Command Center ตั้งอยู่ภายในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยอง นับเป็นโครงข่ายการบริหารจัดการพลังงานไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดของภาคเอกชน โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยแสดงผลการผลิตของโรงไฟฟ้าทุกแห่งแบบเรียลไทม์ เปรียบเทียบข้อมูลระหว่างการผลิตจริงและเป้าหมายการผลิต สามารถ synergy ต้นทุนการผลิตโดยเลือกผลิตจากโรงไฟฟ้าที่มีต้นทุนเหมาะสม บริหารกระบวนการผลิตและบริหารต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ สร้างเสถียรภาพและความต่อเนื่องในการจัดส่งไฟฟ้าให้กับลูกค้าเรามารู้จักศูนย์นี้ให้มากขึ้นกับคุณสิริเมธ ลี้ภากร ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนกันค่ะ
GPSC ของเรานะครับมีโรงไฟฟ้าเนี่ยกระจายอยู่ในพื้นที่ Eastern Seaboard นี่นะครับก็คือในพื้นที่มาบตาพุดพื้นที่ระยองนะครับแล้วก็รวมถึงชลบุรีด้วยนะครับทั้งหมดเนี่ยมี 17 พื้นที่โรงไฟฟ้า แล้วก็จะมีการส่งข้อมูลส่งผลิตภัณฑ์ต่างๆทั้งไฟฟ้าและไอน้ำเนี่ยครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์หลักนะครับเข้ามาที่ network ของระบบไฟฟ้าแล้วก็ระบบไอน้ำเช่นกันนะครับศูนย์นี้จึงเป็นการบูรณาการข้อมูลทั้งหมดนะครับของกระบวนการปฏิบัติทั้งการผลิตนะครับการส่งมอบทางด้านผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้านะครับอย่างต่อเนื่องรวมถึงเรื่องของเป็นศูนย์ที่เราจะดูแลในเรื่องของประสิทธิภาพการดำเนินการทั้งหมดด้วยนะครับ เรามีระบบที่เราเรียกว่า Data Collection หรือกระบวนการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับผ่านระบบเราเรียกว่า Pi System นะครับเป็นข้อมูลออนไลน์ Real Time ที่ส่งเข้ามา กระบวนการตรงนั้นก็จะส่งผ่านเข้ามารวมถึงเรื่องระบบข้อมูลที่ส่งผ่านระบบที่เรียกว่า SCADA นะครับก็จะเป็นระบบที่จะส่ง Input เข้ามาด้วยจากนั้นแล้วนะครับข้อมูลจะมาบูรณาการกันนะครับแล้วมีระบบประมวลผลเพื่อทำให้เรายังคงมีมาตรฐานสูงสุดอยู่ตลอดเวลาระบบออกแบบไว้รองรับนะครับสามารถ access ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ทั้ง mobile ได้ด้วยนะครับผู้บริหารที่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ access เข้าไปในการที่จะดูข้อมูลแบบออนไลน์เรียลไทม์ได้ตลอดเวลาทุกๆนาทีของการทำงานของเราเนี่ยจะอยู่บนพื้นฐานที่มีประสิทธิภาพสูงสุดตลอดเวลาครับ ก็ประโยชน์สำคัญก็คือตัวลูกค้าเองนะครับ อันที่หนึ่งก็คือว่าเมื่อเรามีระบบที่สามารถเห็นได้หมดทั้งภาพของความต้องการของลูกค้า ก็จะทำให้ความสามารถในการส่งมอบของเราเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ระบบเสถียรภาพของการผลิตเราก็ดีขึ้น หรือแม้ว่ากรณีมีปัญหานะครับในเรื่องของกรณีฉุกเฉินใดๆก็ตามนะครับ ระบบจะสามารถนำระบบคืนสู่ภาวะปกติได้เร็วขึ้น stakeholder ที่2นะผมคิดว่าก็คือทางด้านของสังคมนะครับ เพราะว่าพอเราบริหารจัดการการใช้เชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยนะครับ มันจะทำให้การปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ซึ่งก็จะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ย ตรงนี้เองก็จะเป็นประโยชน์กับภาคประชาชนแน่นอนนะฮะ และสุดท้ายที่3เนี่ยถ้าภาพใหญ่อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของผู้ถือหุ้น เมื่อบริษัทมีความสามารถในการบริหารที่มีประสิทธิภาพแล้วนะครับ ก็จะทำให้สามารถใช้ประโยชน์สูงสุดนะครับจากการบริหารสินทรัพย์ที่เรามีอยู่ จะทำให้ตลอดเวลาของการทำงานของเราเนี่ยเราใช้ asset ที่มีอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ
ศูนย์ควบคุมและสั่งการอัจฉริยะหรือ Control Command Center จะพร้อมให้บริการเฟสแรกในเดือนสิงหาคมปี 2566 เป็นการนำเทคโนโลยีมาใช้เสริมสร้างเสถียรภาพให้กับระบบผลิต และส่งมอบพลังงานไฟฟ้า โดยข้อมูลแบบ Real Time ที่นำมาคำนวณและวิเคราะห์ประสิทธิภาพ จะควบคู่ไปกับการวิเคราะห์ เพื่อป้องกันการเกิดความขัดข้องของอุปกรณ์ต่างๆ ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการดูแลรักษาระบบและสามารถส่งมอบพลังงานไฟฟ้าได้อย่างมีเสถียรภาพต่อไป GPSC นวัตกรรมพลังงานสรรสร้างอนาคต Smart Energy for Evolving Life.